สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @9 Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ยูทูบเบอร์อย่างเยอะ แต่หลุด ใครกะไม่รู้ถ่ายกับปาริจิต สกปรกปาริจิตของกลางเป็นที่ทิ้งขยะไปซะแล้ว แต่เอ๊ะ มีใครไปทำฐานหรือเปล่าวะ เหมือนเพิ่งเอาปูนไปโบก ไปนอ แอบทำอะไรกับของกลาง อย่าบอกไม่รู้ ก้องปานยุงชุมยิ่งกว่าบ้านตูอีก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มีป้ายปากห้ามเข้า นี่คือสันดอนละเมิดคำสั่งของฝ่ายจำเลย ท้าทายและทำตัวอยู่เหนือกฎหมายศาลท่านคงตัดสินได้ง่ายขึ้น ปู่จะเลื้อยกลับวังอีกไม่นาน เข้าไปทำอะไรได้ด้วยหรอ สัตว์ลูกพญางูเขียว มันไม่กลัวกฎหมายซะเลย แจ้งแม่งอีกคดี บักป่วยทั้งนั้นเจ้าเล่ห์แห่งกกอก มีแต่หาเรื่องฝ่าฝืน ลองดีกับกฎหมาย พวกอันธพาล ขนาดเขากันห้ามไม่เข้าก็ยังไม่ยำเกรงเลยนะ หยาดเพชรเต่างอยจัดการทีค่ะ รุกเขตผิดกฎหมาย ทำไมถึงได้สุดขนาดนี้ ราชการเขากั้นเขตแล้ว ยัดอีกหนึ่งคดี บุกรุกของกลาง จัดให้มันเป็นบุญตาหน่อยครับพี่หยาด ข้อหาบุกรุกให้กับเขต เอาละเด้อไผเอาปูนไปโบก ไปยัด ก็รีบออกมาสำแดงตัวแน่เด้อ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่งั้นพวยจะเดือดร้อนอีกเด้อ ตายละทีนี้พวยไม่ได้ทำนะ แต่ทางกฎหมายต้องมีการสืบหาแน่จ้า จัดจัดค่ะ เจ๊หยาดฟาดอีกสักดอกเลยจ้า จะสร้างให้มั่นคง จะได้ไม่โดนทุบ แต่ที่แบกความโง่ๆไม่คิดเลยทำทุกอย่าง ตรวจสอบหน่อย ใครเอาปูนไปโบกทาไว้ วอนวอนวอนซะแล้วไม่เนียนเลยนะ ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเนาะทำแต่ละอย่างท้าทายไปหมด เฮ้ย พวกนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดเหมือนผวย คือฉลาดแต่เรื่องที่โง่ๆนะครับ เอาแล้วมาอีกหนึ่งคดี โอ้ยอิจฉาจริงๆ รอยปูนยังใหม่อยู่เลย เศษปูนก็ยังร่วงเป็นหลักฐานชัดเจน ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่คุณหยุดแสมแพมได้หยิบยกเอาคลิปของน้าแต่ที่ออกมาพูดถึงประเด็นของ พระเอกนางเอกแห่งกกอก หรือนายชัยพลที่เรารู้จักกันในคำที่ว่าอยากเด่นอยากดัง โดยคุณหยุดแสมแพมได้โพสต์ข้อความที่ว่า ไอ้พลไอ้ขยะตัวพ่อไม่เคยทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างมันขี้เกียจแค่บ้านมันรกปานกองขยะ ที่เห็นมันชอบข่มเคยเห็นมันออกมากวาดถนนตอนเช้า เหมือนช่วงแรกกันไหม เคยเห็นไหมไปดูสวนมันไหมอยู่แต่รังหนู แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ทำก็มีเยอะแต่ไอ้คนที่อยากเด่นอยากดังมันก็มี ท่านเห็นไหมว่าทำไมถึงทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำอาชีพปกติพ่อพระเอกกับแม่นางเอกกอก เขาไม่ได้สนเขาแค่อยากเอาชนะเขาแค่อยากเด่นอยากดัง เขาแค่อยากเด่นอยากดังอยากเอาชนะแต่เขาไม่ได้ตั้งใจอยาก ทำจริงๆหรอก ท่านรู้ด้วยไหมว่าอ้าวพอมีเงินแล้วเนี่ยพอเขามีเงินหลายล้านแล้วเนี่ย ผมถามตรงๆหน่อยเถอะว่า FC เอ๋ย พ่อพระเอกกับแม่นางเอกมาปลูกผักปลูกหญ้าไหมไม่นี่ไม่ เขาลงทุนกับการเกษตรไหมไม่เลยเขาไม่ได้ลงทุนกับการเกษตรแม้แต่น้อย ทั้งที่เขาออกมาโชว์พาว่ารู้นั่นรู้นี่อยากจะปลูกทุเรียนอยากจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ก่อนมึงออกมาโชว์พาวแบบนั้น แต่พอได้เงินแล้ว ไม่มีเรื่องการเกษตรเข้ามาแทรกซึมแม้แต่น้อย นั่นเป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นว่า เขาแค่อยากเอาชนะ เขาแค่อยากเอาชนะเขาแค่อยากโชว์ภาวะตัวเองรู้ตัวเองเก่งแต่ ถ้าอยู่ที่บ้านนอกครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน คุณจะพูดให้ตายแค่ไหนแต่คุณทำไม่ได้ชาวบ้านเขาไม่เชื่อ ชาวบ้านเขาไม่เชื่อ เพราะอะไรคุณมีแต่พูด ผมถามตรงๆหน่อยว่าถ้าคุณเป็นปราชญ์ชาวบ้านคุณมีเงินมีอะไรทำไมไม่พัฒนาชุมชนล่ะคุณไปพัฒนาพญานาค คุณ ไปพัฒนาพญานาคคุณสร้างพญานาคหมดไปกี่ล้าน คุณพัฒนาชาวบ้านอย่างนั้นเหรอคุณไปสร้างพญานาคหมดไปกี่ล้าน เกิดรายได้ตรงไหนเกิดรายได้เฉพาะคุณเท่านั้น เกิดรายได้เฉพาะคุณมันไม่มีการกระจายรายได้กระจายรายได้คือมาฟ้อนรำได้แค่พวกคุณมาฟ้อนรำคนอื่นเขาไม่ได้ คุณทำเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยคุณก็สร้างพญานาคเอ้าคุณไม่เห็นมาซื้อวัวเลย เห็นนะแต่ซื้อวัวคุณอิจฉาริษยาอยากได้วัวเอ้ามีเงินแล้วทำไมไม่ไปซื้อวัวล่ะ เอ้ามีเงินแล้วทำไมไม่ไปซื้อเป็ดซื้อไก่ทำไมไม่ทำศูนย์เรียนรู้ล่ะ อุดมการณ์มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเนี่ย อุดมการณ์เปลี่ยนแล้วบอกว่าอยากจะทำศูนย์เรียนรู้ทำไมไม่เห็นทำล่ะ เนี่ยสวน <laughs> แค่ภาษาอะไรเนี่ยขนาดสวนยางเนี่ยก็ยังไม่มาตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยยังก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไอ้ต้นที่มันตายทำไมไม่มาปลูกล่ะ ไม่เลยไม่เอาเลย ผมบอกตรงๆเขาไม่เอาเลยเพราะอะไรรู้ไหมเขาแค่อยากเอาชนะเขาแค่อยากอวดดีอวดเก่ง ว่าตัวเองทำได้เหมือนถึงทุกวันนี้ไง ทุกวันนี้เห็นไหม เขาคิดว่าตัวเองจบต่ำๆสามารถเปิดบริษัทได้เป็น CEO ได้เอาออกมาโชว์แค่นั้นมันไม่ใช่ความสำเร็จคำว่า CEO มันไม่ใช่ความสำเร็จการเปิดบริษัทได้มันไม่ใช่ความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไร การเปิดบริษัทแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีรายได้ มากกว่ารายจ่ายประกอบกิจการเจริญรุ่งเรืองค่อยว่ากันนั่นเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ ออกมาอ้างตัวเองมันเป็น CEO แค่ CEO ก็เอาออกมาอ้าง แค่เป็นเจ้าของบริษัทก็ออกมาอ้างอุ้ยตายแล้ว เขาอยากจะโชว์แค่นั้นอยากจะโชว์ว่ากูทำได้ไงกูเปิดบริษัทได้โอ้ยใครๆเขาก็เปิดได้เปิดบริษัทอีหลี
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หมาแมวอดอยากเยอะแยะไม่เคยเห็นมันทำบุญเอาเงินไปให้มูลนิธิหมาแมวยังจะดีกว่าเพราะหมาแมวมีชีวิต รูปปั้นพญานาคไม่มีชีวิตไม่ได้กินอะไรก็อยู่ได้ เอาเงินไปสร้างเพื่ออะไร ก็ตอนนี้มันคิดว่ามันดังยังมีคนชื่นชอบมันก็คิดว่าตัวมันเด่นมันดังจะหลอกหาเงินง่ายๆจากพวก FC โง่ๆหลอกขายครีมขายสบู่แพงๆทั้งที่มันก็ไม่ชอบชอบจะใช้พอหมดความดังแล้วค่อยไปทำอาชีพอื่นเช่นกรีดยาง คนมันมักง่ายที่ดินมรดกที่พ่อที่บ้านพ่อเขาให้ไว้ไปจับจองโดยการถมที่ไว้ แค่ปลูกบ้านปลูกผักรอบบ้านมีที่นาไม่กี่ไร่ควรจะไปเริ่มต้นที่จะลงมือทำดีกว่าจะมาหลอก FC ตั้งต้นกฐินผ้าป่าหาเรี่ยไรเงินจากประชาชนแล้วก็อ้างว่าตัวเองนั้นทำความดี ของคนอื่นบริจาคผ่านมามันยังไม่ให้เครดิตเขาเลยเอาความดีใส่ตัวเองไอ้พวยกับนางเถิกคางคกลืมตัว